สวัสดีค่ะทุกคนเรา Kimifukuyume นะคะ วันนี้คือวันที่ 30 ก็เจอกับ KimiThai เช่นเคยนะคะ KimiThai ทุกวันที่ 30 นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบทที่ 6 นะคะ เป็นตอนที่ 6 แล้วเกี่ยวกับการเดินทาง Getting Around แล้วก็แมปแผนที่นะคะ เอาละเรามาเริ่มกันเลย Learn Thai for Interfan คำศัพท์ภาษาไทยสำหรับคนต่างชาติจากหนังสือ learnThaiQuickGuideforBeginners และคู่มือเรียนภาษาไทยสำหรับชาวญี่ปุ่นนะคะ โดย KimiThai หรือ Kimifukuyume นะคะ แผนที่หรือ map Road ถนน คำอ่านไทยนะคะ หรือ speak Thai นะคะ ถนนนะคะ อันนี้คือคำอ่านญี่ปุ่นนะคะ map แผนที่ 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 ซอย หรือ Little Street นะคะ อันนี้ภาษาอังกฤษนะคะ Little Street แปลว่าถนนเล็กๆนั่นเองนะคะ ซอย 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 Highway Highway ถนนหลวง ของเรามันจะคุ้นคำว่าทางหลวงมากกว่านะคะ แต่ในหนังสือเขียนว่าถนนหลวง ถนนหลวง ถนนหลวง River แม่น้ำ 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 Overpass สะพานลอย สะพานลอย สะพาน สะพานลอย สะพานลอย Intersection สี่แยก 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 ถ้าอ่านญี่ปุ่นก็กุนะคะ ซูถ้าอ่านจริงๆนะสุ อิ ซุยซู ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนในหนังสือจะเขียนกันแบบนี้นะคะ อันนี้อ่านตัวสุนะคะ ด้วยตัวอิ จะเป็นสี่แยกเหรอ ถ้าเป็น SUI ก็จะเป็นซุย ถ้าเป็นตัวนี้เข้าไปก็เป็นซุย ซุยแยกเหรอ แยกก็มาใส่ควบเข้าไปก็จะเป็นแยกมั้งคะ <laughs> อ่ะ แล้วแต่คนญี่ปุ่น เอ้ย คนไทยสอนคนญี่ปุ่นหรือคนไทย คนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วกัน คนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นสอนเรามานะคะ ว่าสี่แยกเขาอ่านอย่างนี้นะคะ Parking lot Parking lot ที่จอดรถ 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 บิช เดี๋ยวนะคะ ไม่มั่นใจ อ่านถูกหรือเปล่านะ ขออนุญาตใช้เวอร์ชันดิก <laughs> กลัวสอนแล้วไม่ถูก เดี๋ยวนะคะ ใช้ดิก ของลองแมนนะคะ
Bridge.
อ่านถูกแล้ว
Bridge.
สะพานนะคะ bridge สะพาน สะพาน สะพานนี่ค่ะคำอ่านภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทย north
North.
North North เหนือ เหนือ เหนือนะคะ ตัวนะกับตัว อะ เป็นเหนือ
South.
South South ใต้ ใต้ แล้วก็ใต้นะคะ นี่ตัวทะนะคะ แล้วก็ตัวอีนะคะ ใส่เข้าไปก็เป็นใต้ อย่างนี้นะคะ แบบนี้
East.
โอเค อีตะวันออกนะคะ อีตะวันออก ตะวันออก West
West.
โอเค West ตะวันตก ตะวันตกนะคะ West ตะวันตก อ่ะ จบแล้วนะคะ จะเป็น ย่อยๆแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือแผนที่นะคะ จบไปแล้ว ขอบคุณสำหรับรับชมภายใน 4 นาทีนี้นะคะ ขอบคุณทุกคน แล้วเจอกันใหม่ทุกวันที่ 30 นะคะ กับ KimiThai บายบายนะคะ ทุกคน 5 นาที พยายามรอให้ 5 นาที วิเดี๋ยว มันไม่มี 30 อ่ะ เดือนกุมภาเป็น 28 แล้วกันนะคะ เจอกันวันที่ 28 นะคะทุกคน เดือนหน้านะคะ มันไม่มี 30